สวัสดีครับกันครับ มาเหนือ EP9 มาอัปเดตข่าวของทีมเมืองเหนือกันดีกว่าครับ Let's go ลำปาง FC ทำผลงานการออกสตาร์ทที่สุดมหาสุดยอดสุดมหัศจรรย์มากครับ ชนะหนองบัวพิชยะในบ้าน สัปดาห์นี้ก็ไปยันเสมอเมืองทองยูไนเต็ดได้ถึงถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียม2-2 ครับ ชาวินธีรวัฒน์ศรีทำผลงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ2นัด 2 ประตูไปเลยละกัน แถมฟอร์มการเล่นของชาวินนี่ถือว่าเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแฟนบอลชาวไทยเลยครับ ผมบอกไปตั้งแต่ก่อนเปิดลีกแล้วนะครับ ว่าลำปาง FC เนี่ยเป็นบอลระบบครับ น่าลุ้นมาก แต่ที่เป็นปัญหาคือใบแดงของอังเดรคูตินโญ่ครับ เป็นใบแดงโดยตรง โดนแบน3นัดเลยทีเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่นรกไทยลีกนะครับอังเดรคูตินโญ่แถมล่าสุดนะครับทางสายข่าวผมก็บอกว่ายูกิบัมบะนะครับก็ต้องไปทำวีซ่าในนัดต่อไปอีกนะครับดังนั้นนัดหน้าในบ้านที่ลำปาง FC จะเปิดบ้านเจอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ยไม่แน่นะครับเราอาจจะได้เห็นนักฟุตบอลสุดหล่ออย่างแบรนดอนวิลสันลงเล่นก็เป็นได้ครับหรือไม่โค้ชต้นก็อาจจะเปลี่ยนระบบไปเลยก็ได้นะบอลหน้าเชียร์ครับลำปาง FC ถัดมาเรามาคุยถึงล้านนาดาร์บี้แมตช์กันดีกว่าครับลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านพบเชียงรายยูไนเต็ดครับแต่บ้านในที่นี้ของลำพูนวอริเออร์คือสนามกีฬา700 ปีนะครับดังนั้นผมก็คิดว่ามันก็เป็นเหมือนการเล่นสนามกลางนะครับมันก็ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบใครเลยสักคนนะครับแต่แฟนบอลลำพูนเนี่ยมาดูบอลนัดนี้เยอะมากครับ 4,000 กว่าคนเลยถือว่าเยอะมากจริงๆครับในตอนแรกเนี่ยคนต่อแถวซื้อบัตรแบบโอ้โหเยอะจัดเลยครับบอลนัดนี้นะครับวัดกันที่ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวโกของลำพูนนะครับเปิดบอลออกมาแรงเกินไปหน่อยกองหลังก็จับบอลไม่นิ่งครับบอลลั่นออกไปจนกองหน้าของทางเชียงรายอย่างคิมจีมินฝาแฝดผมครับฉกบอลวิ่งเข้าเขตโทษตู้มนะครับปั่นโค้งๆเข้าไปเชียงรายออกนำตั้งแต่ต้นเกมเลยครับลำพูนก็เลยบุกอย่างหนักเลยนะครับหลังจากนั้นแต่ลำพูนเนี่ยปัญหาในแดนหน้าน่าจะมีเยอะมากนะครับเพราะว่าพวกเขายิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับสลานนท์ผู้รักษาประตูของทีมเชียงรายเนี่ยสถิติออกมาว่าเขาเซฟ0ครั้งนะครับแต่เป็น0ประตูชื่อชั้นนักเตะของลำพูนเนี่ยสุดมากครับแต่ด้วยความที่รวมตัวกันใหม่เนี่ยผมก็ว่าต้องจูนกันอีกสักพักเลยแหละครับแต่ด้วยความเขี้ยวของทีมหัวตารางไทยลีกมาตลอดหลายฤดูกาลอย่างเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยไม่มีใครมาลูบคมได้ง่ายๆหรอกครับ2นัด2ประตูเก็บ6คะแนนเต็มครับทางลำพูนเนี่ยก็ต้องรอให้นักเตะเข้ากับระบบมากกว่านี้นะครับแถมกองหน้าต่างชาติ2ตัวอย่างทาเลสคูดกับออกเยนมูรินสกี้เนี่ยก็ยังไม่ฟิตมากพออีกนะครับแต่ข่าวดีของทีมราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์นะครับก็คือเจฟเฟนซัวเรสครับกองหน้าตัวเก่งของทีมในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมที่ไทยแล้วนะครับถ้าลำพูน full team เนี่ยก็อาจจะสุดยอดมากกว่านี้ก็ได้นะครับรอดูกันต่อไปครับแต่ช้าแต่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยทีมที่อาการยังไม่ดีขึ้นเลยเนี่ยก็คือค้างคาวไฟครับสุโขทัย FC ครับออกไปเยือนบุรีรัมย์โดนถล่มไป6-1ครับลูกเกมสู้ไม่ได้เลยนะครับต้องเชียร์ให้สุโขทัยเนี่ยรีบกลับมาฟอร์มดีๆให้เร็วที่สุดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเต็งตกชั้นได้เลยนะครับเอาใจช่วยนะครับสุโขทัยสู้ๆครับแต่ที่น่ายินดีกับทีมสุโขทัย FC เนี่ยก็คือประตูแรกครับประตูแรกของทีมสุโขทัย FC มาแล้วนะครับ จากฟรีคิกสุดสวยครับของศิลาศรีกำปัง สวยเลยครับ ลูกนี้มาดูนี่ครับ ปั่นไปปุ๊บเรียบร้อยครับ เข้าไปเลยได้เฮนะครับ ถือว่าเป็นกำไรนะครับ เรามาให้กำลังใจสุโขทัย FC รีบเค้นฟอร์มกลับมาเถอะครับ สู้ๆนะครับสุโขทัยสำหรับวันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะบาย